This is my dance, my dance, my dance.
Dance <coughs> เสียงของฉันเป็นอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่เธอร้องไม่ไหวแล้วล่ะสิ ตอนนี้เสียงเธอเป็นของฉันแล้วล่ะ ฮ่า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 โอ้ฉันเป็นเสียงที่ไพเราะมากเสียดายจังเขาไม่มีใครได้ยินอีกแล้วล่ะ
เอาเสียงของฉันขึ้นมานะเจ้าไวร้ายตัวแสบ
ลาก่อนรูมิ
พอได้แล้วล่ะแกโดนดีแน่เจ้าปีศาจตัวร้าย
ถ้าก่อนที่รักพื้นที่นี้กลายเป็นราเมงไปแล้ว ฉันนี่อัจฉริยะจริงๆใช่ไหมล่ะ บอกลาเสียงของเธอไปได้เลย
นายไม่รู้หรอกว่ากำลังมีเรื่องกับใครเนี่ย
แล้วเธอทำอะไรฉันได้ยายพวกขี้แพ้
ดูนี่โชคดีที่นายเลือกบะหมี่อร่อยๆแบบนี้มาให้ฉันนะ อร่อยมาก
อุ๊บฉันลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปเลยอ่ะ
ขอบใจมากตอนนี้ฉันอิ่มแล้วได้เวลามาจัดการกับนายกันต่อ
ไม่มีทางอยู่แล้วล่ะ <laughs> ฉันจะหยุดเธอเองอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ได้
บะหมี่มันเผ็ดมากเลยอ่ะ
อุ๊บโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
อุ๊บโทษทีนะ งั้นไปกันเถอะ
แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ เธอตามมาอีกแล้วอ่ะอยู่เลยนะเดี๋ยวก่อนอ๋อฉันมีเกมเจ๋งๆมาให้เธอ
ฮะอะไรกันเนี่ย
ถ้าเธอคิดจะมาจับฉันต้องผ่านด่านนี้ให้ได้โชคดีแล้วกันนะ
ไม่นะไม่โอเคตั้งสติก่อนรูมิเราต้องมาเรียงสามบล็อกนี้ให้มันติดกันสักก่อนน่ะฉันทำได้อยู่แล้วโอ้สีเขียวเหรอได้แล้วไปลุยกันเลยต้องใช้สีม่วงด้วย เจ๋วสุดๆเลย เหลือแค่บล็อกเดียวเอง เอาล่ะฉันต้องการสีเขียวด่วนแต่จะไปเอามาจากไหนล่ะเนี่ย ไม่เห็นจะมีสีเขียวเลยโอ้รู้แล้วฉันต้องลองทำบล็อกนี้ให้เป็นสีเขียวหน่อยแล้ว เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะโอ้ใช่ผ่านด่านแล้วไปตามล่าเขากันต่อเลยดีกว่า อยู่ไหนกันนะเจ้าปีศาจตัวแสบ
อู้แต่ในนี้มีอะไรบ้างทะเลสาบโซดาป๊อปอย่างงั้นเหรอยังไงเธอก็ว่ายเข้ามาไม่ได้หรอก
โอ้โซดาเหรอฟองเต็มไปหมดเลยนั่นมันห่วงยางเป่าลมนี่ถ้าทางมันจะแฟบไปแล้วงั้นก็ได้ต้องหาทางอื่นแล้ว ถ้าคูณแรงโน้มถ่วงด้วยวิธีการกระโดดแล้วหารด้วยความดันอากาศจากนั้นก็บวกด้วยรัศมีวงกลม ฉันก็จะกระโดดแบบนี้แล้วก็แบบนั้นแล้วก็ตรงนั้นได้แล้วเอาเสียงของฉันขึ้นมาเร็วเข้า
โอเคโอเค อุ๊สว่าแต่มันอยู่ไหนกันนะ
โอ้เพลงเพราะสุดๆเลย อิ้วอย่ามาโดนตัวฉันนะ
นั่นไงไทเกอร์
นั่นแหละสิ่งที่พวกเราต้องการ เอาเสียงฉันขึ้นมานะ ยังไงเธอก็จับฉันไม่ได้หรอก งานนี้ไม่เห็นจะเป็นไปตามแผนเลยนะ ขอหายใจก่อนไปลุยกันต่อ เขาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันมีไอเดียดีๆน้องแมวก็เหมือนกันทุกตัวนั่นแหละ เลเซอร์เหรอฉันไม่หลงกลเธอหรอกนะ
งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง <laughs> ปลาแสนอร่อย
ปลางั้นเหรองำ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 
งั้นเอามาแลกกันหน่อยไหม <laughs> ฮ่าขอบใจมาก
อะไรนะเสียงของฉันอะ
ตอนนี้เราก็เก็บมาเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนสิโอเคเจ้าแมวน้อยต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย จิโน่ฉันมาแล้ว หยุดนะเอาเสียงของฉันขึ้นมาเลยอะ
ปล่อยฉันนะ
ไม่มีทางจนกว่านายจะคืนเสียงของฉันมานะ
ก็ได้งั้นเอารองเท้าฉันไปเลยก็ได้เซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ยอ๋อ <laughs> เออจะกระจี้มาก
นี่ก็ตลกอยู่นะเอาล่ะสนุกให้เต็มที่เลยถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเลิกเล่นเกมได้แล้วมาแบบเพื่อนกันหน่อยเพื่อนรักบ๊ายบายฉันต้องไปก่อนแล้ว อยู่ที่ไหนกันนะ
อยากร้องเพลงไหมอ่ะโอ้ยเธอร้องไม่ได้แล้วนี่น่าสงสารเพราะเสียงของเธออยู่กับฉันยังไงล่ะ
อีกไม่นานหรอกฉันต้องเอาเสียงของฉันขึ้นมาให้ได้
อุ๊บลืมไปเลยอ่ะฉันควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ด้วยนะ
อะไรเนี่ยให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
งั้นก็ได้จ้าสนุกจับมากเลยอ่ะ
พอได้แล้วอ่ะ
อุ๊บปุ่มฉัน
อย่าโดนดีแน่เจ้าปีศาจ
ไม่นะลาก่อนนะจ้ารูมิ
ไม่มีทางอ่ะ ฉันจะคลานตามนายไปเองจินู นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่เอาแบบนี้สิ
What?
ว้าวของเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันรักของพวกนี้มาก อู้นุ่มสุดๆเลย
ใช่แล้วแผนของฉันได้ผลอย่างน้อยคงถ่วงเวลาได้แล้วนะบ๊ายบาย
อะไรเนี่ยไม่นะฉันต้องจับนายให้ได้อ่ะเขาอยู่ไหนกันนะ
ฮ่าฮ่าฉันอยู่นี่ไงกำลังรอเธออยู่เลยอ่ะโอ้คือมันตรงนี้จะมีเหวถ้าทางเธอจะแพ้แล้วไม่มีวันร้องเพลงได้อีกแล้วล่ะฉันต้องจัดการเสียงของเธอเอง โอ้ยอร่อยมาก
อย่าเพิ่งดีใจไปนะเจ้าปีศาจ ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ด้วย
Yes.
ฉันจะกระโดดข้ามเหวให้ดูเอง เฮ้ยนี่ไง
อุ๊ปส์
นั่นมันของฉันนะ
ไม่นะ
Bye bye เรียบร้อยเสียงกลับมาอยู่กับฉันแล้วอ่ะ ลาก่อนเจ้าปีศาจ
เจ้านกพาฉันไปจากที่นี่ โอ้ เยี่ยมเลย ขอบใจนะฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันจะไปตามหาเธอเองรูมิ
ฉันปีนเก่งมากๆเลยล่ะ โอ้เจ้าปีศาจว่าไงโชคดีแล้วกันนะ
<laughs> ไม่นะ โอ้แบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เยี่ยมไปเลย
โอ้
ไม่นะลืมสนิทเลยอะ โอเคต้องลองปิดระบบดูหน่อยแล้ว เป๊ะสุดๆ
Oh.
อะไรอะ
พิกาบูฉันจะเอาเสียงของเธอกลับมาเอง
ใจเย็นก่อนนะเจ้าปีศาจเจ้านกฉันกินของว่างได้เลย อร่อยมาก
โอ้
บ๊ายบาย
โอ้
perfect สุดๆเลย
รูบี้แผนของเธอก็ดีอยู่นะเจ้านกเก็บปุ่มนี้ไว้ใช้ทีหลังแล้วกันน่ะ
เยี่ยมเลยได้เวลาที่ฉันจะได้เสียงของฉันขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นจะเปิดได้เลยอ่ะ เฮ้ยว่าไงช่วยฉันเปิดกระป๋องนี้หน่อยได้ไหมอ่ะได้โปรดนะ ฉันก็เปิดมันไม่ได้เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกันโอเคงั้นไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนสิ เออใช่แล้วได้เวลาเล่นเกมแล้วล่ะเป่ายิงฉุบ ฉันชนะขอบใจมาก
นั่นง่ายว่าแต่เธอต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
มาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
ก็ได้เป่ายิงฉุบ1 2 3
ฉันชนะแล้ว
เฮ้ยอีกรอบดีกว่า1 2 3
ฉันชนะแล้ว
1 2 3
งั้นฉันจะจักจี้เธอเอง
<laughs> อยู่เลยนะฉันจะกระจี้อ่ะให้ฉันผ่านไปเถอะนะ
โซดาเหรอเยี่ยมเลย ยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้ว โอ้นั่นมันเจ้าปีศาจนี่
ฉันจัดการเธอเอง
ว่าไงยังไงนายก็หนีไม่รอดหรอก ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ
มันแตกหมดแล้วอ่ะโอเค <laughs> ฉันจะดื่มโซดาให้หมดเลยอ่ะ อู้ตอนนี้ฉันก็กลายเป็นโซดาป๊อปไปแล้ว หมูอร่อย โอ้มีกระป๋องอยู่แถวนี้ด้วยยังไงฉันก็ไม่ยอมผ่านไปง่ายๆหรอกเขารักของฉันน่ะ เอาละเสร็จเรียบร้อยไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs>
โอ้ยจะเปิดกระป๋องยังไงดีนะยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ไม่นะ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอแล้วยังนักล่าตัวแสบ
โอ๊ะ โทษนะฉันเผลอไปนิดเดียวเองอะ
ขอบใจรูมิเราจะผ่านครั้งนี้ไปได้ยังไงกันเนี่ยมันก็จะเอาฉันไปแต่แน่เลยอ่ะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆใช่แล้วหมวกใบนี้นี่แหละคือที่พึ่งที่ดีที่สุดของปีศาจ ไม่นะหมวกน้อยผู้น่าสงสารของฉันมันแบนหมดเลยอ่ะน่าสงสารเจ้าตัวน้อย โอ้ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกแล้วเธอต้องชดใช้รูมิ
อุ๊บกระป๋องของฉันอะ โอเคเจ้าเหมียว นั่นกระป๋องอะไรอ่ะ เจ้าแมวน้อยว่าไงงั้นฉันขอกระป๋องใบนั้นได้มะ ไม่ได้ จะให้อะไรเขาดีนะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆอยากได้ไหมพรมแบบนี้หน่อยมะ ไม่เอาหรอกนะฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกอยากชิมปลาอร่อยๆหน่อยมะ ไม่เอา แล้วทำไงดีเนี่ย อู้คิดออกแล้วฉันต้องลองสลับกระป๋องหน่อยแล้วล่ะวอร่าแบบนี้ไม่มีใครเห็นแน่นอนกระป๋องฉัน เก่งมากเจ้าแมวน้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้นั่นไงเสียงเธอขอกระป๋องได้มา
ไม่ได้หรอกถ้าอยากได้กระป๋องอันนี้นะต้องเป็นผู้ชนะใน Dance Battle ก่อน
ก็ได้มาลุยกันเลย
Okay.
รอบแรก
ว้าวเรื่องนี้มันง่ายมากดูให้ดีล่ะ ทาด้าเป็นไงบ้างฮะ
จริงจังหรือเปล่าเนี่ยต้นไม้ยังเต้นดีกว่าเลยอ่ะเอาเธอฉันเบิกกระป๋องใบนี้แล้วเอาไปได้เลยนะไป
อะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่กระป๋องใบนั้นดิ
ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ว่าแต่ต้องเปิดกระป๋องใบนี้ยังไงเนี่ย ว้าวรูมิฉันเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอเลยขอลายเซ็นหน่อยได้มะ ตอนนี้คงไม่เหมาะหรอก โอ้ฉันมีไอเดียดีๆฉันจะยกแจ็คเก็ตตัวนี้ให้เธอเองว้าวแจ็คเก็ตของรูมิสุดท้ายฝันฉันก็เป็นจริงแล้วอ่ะ มันเข้ากับเธอมากนะขอบคุณมากนะบ๊ายบายตอนนี้ฉันเจอใหม่กับรูมิมาก
รูมิเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ว่าไงเป็นไงบ้าง
แบบนี้คงไม่ดีหรอกนะ
โอ้ไม่นะต้องหนีก่อนแล้ว
เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง